ที่สุดมาช้าไปหน่อย
ฟังดีๆแม่ว่าตาย
มาแล้วมาแล้วคนสำคัญมาแล้ว
ถ่ายรอบได้ไหม
เอาเลยมาหา
ช่างภาพช่างภาพ มาหาว่าเลย
ยัง พนมมือแล้ว
เอวโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีศรีสุภาชยมังคลคาถาอันประเสริฐเป็นวันน้ำเลือดยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายคล้ายเป็นวันเกษียณอายุราชการของท่านรองปรีชาเอี่ยมนุ้ย ในวันนี้พวกเราพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการได้น้อมจิตน้อมใจ เพื่อระลึกนึกถึงบุญคุณและพระคุณของท่านรองปรีชาเอี่ยมนุ้ยและได้นำ พวงมาลัยและ สิ่งซึ่งเป็น ที่ระลึกและสิ่งที่เป็นมงคล มามอบ ให้กับท่านรองปรีชาในวันนี้น้อมจิตน้อมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อ กตัญญูกตเวทีในวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายก็ขอน้อมจิตน้อมใจอ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกนี้องค์แห่งพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอได้โปรดมาอำนวยอวยชัยให้ท่านรองปรีชาเอี่ยมนุ้ย ขอให้มีความสุขมีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติสุขสิริสวัสดิพัฒนามงคล ความสมบูรณ์พูนพ้นความเจริญก้าวหน้ามั่งมูลทุนราไปได้ข้าวด้วยของและสัมปติมีเตชะพรานุภาพชนะข้าศึกศัตรูอุปจามิตร ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีสุขเป็นร่มโพล่มไทรของลูกๆหลานๆและของข้าพเจ้าตลอดกาลนานและขอให้พ้นจากข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยาม32ข้อจะมีมาอยู่ท่าเคราะห์ภายหน้าจะมีมาแล้วดังนั้นก็ดีก็ขอให้ระงับดับหายไปจากเสียตนตัวของท่านรองปรีชาเอี่ยมนุ้ยในวันนี้ยามนี้ ตอนนี้ไปก็ขอให้ท่านมีโชคมีชัยมีความสุขมีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภาระปฏิภาณธนสารสมบัติก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาวรและขอให้เป็นร่มโพร่มไทรของข้าพเจ้า พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการตลอดไป ด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ว่า สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมขันธานุภาเวนะปิฎกติยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสพเพเตโรคาสพเพเตพยาสพเพเตอุปัตวาสพเพเตตุนิมิตาสพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัตโก ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวนาวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาเนกาอันตรายาปีวินาสันตุจเจจชา ชยสิทธิทนังราพังโสติภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโน จะโพกังวุติจยสวาสตาวาสาจยุจจิวาสิทธิภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังสา ธุ
ครับ
ยินดี ยินดี ยินดีกับพี่ปีชาด้วยครับ
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ไม่ได้ออกสื่อเลยครับพระนเรศวร
ขอภาพนิ่งหน่อยครับขอภาพนิ่ง น้องดวงผบ.คนที่ต่อไปถ่ายรูป
สุดเพชรเข้ามา
ฮะ
มีรูปเลยเนี่ย
นี่ครับ พี่รูปพี่อยู่ในใจผมเสมอครับพี่ครับ
ย้อนเวลาไม่ได้นะย้อนเวลา
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
พี่อย่าคิดว่าพี่เกษียณไปแล้วพี่จะอยู่เป็นสุข โทรศัพท์จะปรึกษาทุกเรื่อง
ให้ลูกพี่พูดอะไรหน่อยเหรอ พี่กล่าวอะไรหน่อยเดี๋ยวรับโอว่า การคลองตนหน่อยคลองยังไงมันอยู่
ยังไงพูดไม่ออก
ทำไมถึงรอดทำยังไงอยู่ที่เกษียณได้
ไม่รอดมาจนป่านนี้
รอดได้ไงเนี่ย
มีความสามารถขนาดนี้
พี่มาอยู่ที่นี่มีนา34ใช่ป่ะมีนา34นี่64 30 ปี 30 ปีอยู่ที่นี่ ที่อยู่สระบุรี2 ปีอยู่ปทุม2 ปี4 ปี อยู่ที่นี่26 ปี ร้อยเวรห้องข้างล่างนั่งทุกวันทุกเรื่องนั่งมาตลอดไม่ได้ไปไหน ก็เดี๋ยวก็วันที่30 กันยาก็เกษียณเป็นราษฎรธรรมดา แต่ผู้การบอกว่า วันที่1ให้มาอยู่จะให้เป็นผู้จัดการสหกรณ์ ครับเราให้เป็น
พูดง่ายครับพูดง่ายแล้วครับ
พูดง่ายแล้วเป็นที่ปรึกษาของกกด้วย
พูดง่ายพูดง่าย
แล้วแต่นะแล้วแต่นายให้ทำอะไรก็ทำนะครับแล้วแต่นายให้ทำอะไรก็ทำผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็
พี่อย่ารับคดีก็แล้วกัน ไม่ใช่เกษียณไปแล้วรับคดี5 ปี
คืออย่างนี้ นะพี่ว่านะ ทุกคนเก่งทุกคนนะฮะนะอย่าขี้เกียจสอบ ขี้เกียจแล้วกันนะ ทีนี้มันมีเนี่ยไอ้นี่ไอ้น้องเนี่ยวันต่อวันโทรมาหาพี่นะไอ้ชัยพรอะไรที่อยู่ บางทีน้อยที่อะไรวะ บางทีน้อยอ่ะย้ายอยู่สุรินทร์แล้วพรชัย มันโทรมาหาพี่ประจำมันบอกว่าพี่ ผมถูกฟ้องแล้วทำไมวะบอกว่าผมจะตายมั้งผมจะติดคุกไหมผมนอนไม่หลับเลยบอกเรื่องอะไรวะผมบอกผมรับคดี อะไรนะ รับเหมาไอ้อะไรนะปลูกสร้างอาคารโดยไม่รับอนุญาตใช่ไหมมันเป็นอาคารพาณิชย์อะไรพวกเหตุเกิดตั้งหลายปีแล้ว มันก็รับไว้เขามาแจ้งปี60มันส่งสำนวนไปปี61หรือไงเนี่ยปีหนึ่งอ่ะมันทำช้า ไปถึงก็ขาดอายุความ ขาดอายุความอัยการเขาก็แทงกลับมามันมีหลายข้อหานี่ข้อหานั้นมันเขาถือว่าไม่มีความผิดสั่งให้ฟ้องแต่ข้อหาที่มีโทษปรับสถานเดียวมันขาด อายุความเขาก็สั่งให้ฟ้องไอ้ผู้เสียหายรู้มันก็จะมาฟ้องมันนอนไม่หลับเลยมันโทรมาหาพี่ทุกวันอ่ะบอกไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงไปปล้นใครมาล่ะไอ้ชัยมึงไปปล้นใครมามึงไม่ได้ปล้นใครมึงก็จะไม่สนใจ เราทำตามหน้าที่อะไรเงี้ย พี่ก็นะทุกวันนี้ถ้าเข้าเวรอะไรก็ พี่ว่าอย่าปล่อยเวลาเนิ่นนานคดีจราจรเนี่ย ก็พี่พูดหลายครั้งแล้วให้มัน3 ครั้งพอ นะครับคุยรู้เรื่องฟ้องไปเลยไม่ตายหรอกฟ้องไปเลยช่างมันคดีทำร้ายร่างกายถ้ามันคุยกันไม่รู้เรื่องฟ้องไป ยังไงเราก็ได้ดำเนินการเราไม่ละเว้นไงถ้าเวลาล่วงเลยไปแล้วมันย้อนเวลาไม่ได้ นะพี่ก็ไม่ได้เก่งเก่งอะไรก็ทำอยู่เงี้ยก็เห็นดำมั่งโอ้มั่งอะไรไว้ก่อน นะ ช่วงหลังมามันแก่แล้วก็ไม่ค่อยเกเรเท่าไหร่สมัยก่อนกินเหล้าเมายาอะไร ลองต่อ สมัยก่อนพี่เข้าเวรกับรองต่อนะก็เข้าอะไรกันนะเมาเหล้าเขาด่าแหลกลาน มันก็ไม่ดีนะอย่าไปเอาตัวอย่างนะครับ ก็ดีแล้วตอนนี้นะน้องๆทุกคนไม่มีปัญหาแล้ว อยู่กับพี่มา8 ปีก็ไม่มีใครถูกตั้งกรรมการเองนะใช่ปะมีว่าไอ้สิทธิ์มีปะ ไม่มีไอ้สิทธิ์ไปฟ้องไปก็มันมาทุก ไปมาทุกแห่งเลยทุกศาลเลยถามไม่ได้ศาลทุจริตไปมาทุกจุดอะ เมียมาโทรมารับหมายเรียกมันบอกว่าผมถูกฟ้องแล้วใช่ไหม มึงจะตายไหมสิทธิ์ก็ถามไม่ตาย แล้วถามจริงก็ถามบอกจริงมึงจะตายไหมสิทธิ์
เกือบตายเกือบตาย
ก็ไปถึงศาลศาลก็ไม่ขายสิทธิ์สักคำเลยใช่ไหมขายสิทธิ์ดิเขาไม่ขายสิทธิ์สักคำเลย เขาคุยกับพี่มึงนี้เขาไม่รู้เขาอาจจะเขาอยู่ศาลตรงงานป่ะ
รู้จักท่านมานาน
แล้วเขาบอกท่านอะไรเขาก็ถามว่า เขาก็พูดเกริ่นว่าการ คดีที่มีโทษเกิน3 ปีเนี่ยมันต้องออกหมายเรียกไม่ต้องออกหมายเรียกไม่ใช่หรือออกหมายจับได้เลยใช่ไหมมีอำนาจแล้วก็ เขาก็ถามว่าท่านแล้วคดีที่อะไรวะ อะไร หลังนกใช่ไหมเป็นยังไงอะไรกูก็เล่าให้ฟังนะเขาไม่ถามอะไรไม่ถามสิทธิ์ไม่ถามว่าแล้วเขาบอกโอเคแล้วก็ยังไงแล้ว โจทย์จะให้ทางนี้ทำอะไรเพิ่มใช่ไหม ให้เขาทำที่จะสอบเอ้ยเขาถามว่าคดีถึงไหนใช่ไหม เองก็บอกว่า ส่งอัยการไปแล้ว นี่เขาก็บอกว่ามันเลยขั้นตอนที่จะสอบพยานแล้ว โจทย์ ก็จะให้ทางพนักงานสอบสวนสอบสวนเพิ่มเติมอะไรก็ไปร้องขอความเป็นธรรมที่อัยการมา แล้วก็ พนักงานสอบสวนก็สอบไปท่านละพันใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรมั้งก็เลิกก็กลับก็คุยเรื่องอื่นอะคุยไม่คุยกับเรื่องไอ้สิทธิ์เลยถามสิทธิ์ดิ สิทธิ์ <laughs> ถามเลยไปมาแล้วนะก็น้องๆก็ไม่มีอะไรก็ขอให้ขยันไม่มีอะไรขอบคุณครับที่มีงานนี้ขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ
น้องก้างเดี๋ยว
น้อง
ก้างมีอะไรก้างมีอะไร
ไอ้พงก็อยากไปด้วยครับ
ไปไหนอ่ะ
อ้าว
เหมือนสารสิน
ไม่
มองมันให้อาจารย์หน่อยอาจารย์
อะไรอาจารย์
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
อวยพรให้น้องเป็นขั้นหน่อย
ผมให้สอบแค่อีก3 ปีนะถ้าไม่ได้ก็กลับมานะ
ไม่ได้
ถ้า3 ปี3 ปี 3 ปี
ให้แค่3 ปี
ตำรวจเอกปรีชาอยู่นุ้ยครับ นี่ก็ว่าที่ อนาคตก็ดูน้องดวงครับน้องดวง น้องดวงน้องดวง74ครับน้องดวงครับคนนี้
เอาไว้ ที่บ้านก็ได้
เอา
คัตเตอร์
เอา
สั่งได้
มาแล้วกินข้าวกันไหม ให้พลอย ต้องสั่ง
ข้าวนี่เหรอ
ข้าวไปเอามาดิ